ผมบอกหลายๆครั้งครับว่าสักหลาดตรงนี้มันมีหน้าที่กันน้ำนะครับ ถ้าไม่มีสักหลาดช่วงนี้เมื่อไหร่นะครับน้ำก็จะเข้าไปในประตูนะครับวิธีดูยางรีดน้ำแท้นะครับนี่ให้ดูตรงนี้นะครับผม อ่ะกล้องเข้ามาเห็นไหมวิธีเปลี่ยนยางรีดน้ำฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดมาสด้าเนี่ยอ่าส่วนใหญ่นะครับน็อตจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะครับเราจะต้องใช้เครื่องมือที่เฉพาะทางนะครับ เครื่องมือแล้วเรามาเทียบกับของใหม่อ่านี่คือของใหม่นะครับที่เราใส่เข้าไปเห็นไหมมีความดำความเงานะครับ นี่คือของเก่าเห็นไหมมันจะขาวจะซีดอย่างนี้นะครับผมสวัสดีครับผมอุ้มโซลูชันนะครับจากร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ชลบุรีครับผม วันนี้นะครับก็เป็น Ford Ranger นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับมาเปลี่ยนยางรีดน้ำแท้ตรงรุ่นกับร้านเรานะครับผม วิธีดูยางรีดน้ำแท้นะครับนี่ให้ดูตรงนี้นะครับผม อ่ะกล้องเข้ามาเห็นไหมครับมันจะมีตา Ford นะครับเขียนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ทุกอันเลยนะครับ นี่อันนี้คือแท้นะครับมีตา Ford เขียนอยู่ตรงนี้ นี้เรามาดูนะครับยางรีดน้ำเก่าของพี่เขาเหตุผลที่พี่เขาเปลี่ยนออกเพราะว่าอะไร อ่ะ นี่ครับเหตุผลที่พี่เขาเปลี่ยนออกคือสังเกตไหมครับมันจะเก่ามากเลยนะครับผมเนี่ย มันจะมีความเก่ามากเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เนี่ยแล้วสักหลาดตรงนี้มันจะขาดเริ่มขาดแล้วนะครับผม เนี่ยผมบอกหลายๆครั้งครับว่าสักหลาดตรงนี้มันมีหน้าที่กันน้ำนะครับ ถ้าไม่มีสักหลาดช่วงนี้เมื่อไหร่นะครับน้ำก็จะเข้าไปในประตูนะครับพอเข้าไปในประตูเยอะๆเนี่ยปัญหาที่ตามมาเลยก็คือมอเตอร์ยกกระจกขึ้นลงนะครับมันจะเสียแล้วก็ลำโพงนะครับมันจะเสีย ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจะเข้ารถนะครับนี่คือเหตุผลนะครับที่ผมพยายามให้เปลี่ยนยางรีดน้ำนะครับ ถ้ามันเริ่มเกิดความเสียหายเนี่ยผมพยายามจะให้ลูกค้าเปลี่ยนก่อนเลยนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันด้วยนะครับว่าติดตั้งยังไงครับในรุ่น Ford อย่างนี้นะครับผม วิธีเปลี่ยนยางรีดน้ำ Ford นะครับผม Ford Mazda เนี่ยอ่าส่วนใหญ่นะครับน็อตจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะครับเราจะต้องใช้เครื่องมือที่เฉพาะทางนะครับ เครื่องมือที่ถอดน็อตของเขานะครับในการถอดนะครับหลักๆเลยก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะครับอ่ะก็มาดูใกล้ๆนี่จะตัวอ่าตัวนึงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เรียกว่าประแจดาวนะครับเอาไว้สำหรับถอดน็อตนะครับผม อันนี้ก็คือเหล็กนะครับไว้สำหรับงัดยางรีดน้ำขึ้นมานะครับจากอ่าด้านใน อันนี้ก็จะเป็นตัวงัดนะครับจากด้านนอกงัดยางรีดน้ำนะครับจากด้านนอก วิธีเปลี่ยนก็คืออ่าวิธีถอดก็คือนี่มาถอดน็อตตรงนี้ก่อนครับ รุ่นสี่ประตูครับจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม นี่ มีน็อตอยู่นี่ตัวหนึ่งอ่าเราถอดน็อตออกก่อน อ่าถอดมาอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับใช้ตัวนี้นะครับ นี่ งัดจากด้านในนะครับ นี่เป็นเครื่องมืองัดยางรีดน้ำเลยนะครับผม งัดจากด้านในนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับนี่ออกแล้วครับผม นี่ออกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนะครับที่ที่มันเป็นคราบดินคราบอะไรเนี่ยตรงนี้เราทำความสะอาดไปอ่า เดี๋ยวมาดูตอนใส่อีกทีหนึ่งนะครับผม วิธีใส่ยางรีดน้ำฟอร์ดนะครับผม อ่ามันจะมีมันจะมีข้างซ้ายกับข้างขวานะครับเขียนอยู่ที่ถุงมันนะครับผมอ่า R คือข้างขวานะครับ L คือข้างซ้ายใส่ให้ถูกข้างนะครับถ้าใส่ผิดมันใส่ไม่ได้นะครับผม วิธีใส่คืออย่างนี้ครับเอาตรงนี้นะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับด้านหน้า นี่สไลด์เข้าไปด้านหน้าอย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดลงครับ กดลงแล้วก็ให้มันเข้าล็อก เนี่ย นะเข้าแล้วครับตรงนี้เราก็มาใส่น็อตคืนไปครับ ยึดน็อตเข้าไปครับ โอเคเสร็จแล้วครับทีนี้ครับเรียบร้อย ข้างหลังนะครับทำเหมือนกันเลยครับผมทำเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเปรียบเปรียบเทียบนะครับระหว่างของเก่ากับของใหม่นะครับว่ามันต่างกันยังไงนะกล้องมาดูอ่ะ อันนี้คือยางรีดน้ำเก่านะครับที่เราถอดออกเห็นไหมครับมันจะมีความเก่าความนี่สักหลาดตรงเนี้ยมันจะเริ่มขาดเห็นไหมครับนี่แล้วเรามาเทียบกับของใหม่อ่านี่คือของใหม่นะครับที่เราใส่เข้าไปเห็นไหมมีความดำความเงานะครับนี่คือของเก่าเห็นไหมมันจะขาวจะซีดอย่างนี้นะครับผม อ่านี่ข้างหลังเหมือนกันนะครับ ดำเงาใหม่เลยนะครับผมนี่ ทำมันทำให้รถดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับยางรีดน้ำใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่าลืมนะครับผมใครมีปัญหานะครับลมกลิ่นเสียงเข้ารถนะครับหรือน้ำเข้ารถคีรียางขอบประตูรถยนต์ชลบุรีเราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผม นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะส่งรถให้ลูกค้านะครับ ผมเราจะมีการทำความสะอาดนะครับ กระจกทั้งสี่บานนะครับ ผม รอยมือรอยจับนะครับ รอยนิ้วมือต่างๆนะครับคราบน้ำยางต่างที่เราได้เช็ดให้กับรถลูกค้านะครับเนี่ยขึ้นเป็นริ้วเป็นรอยเนาะเราก็เช็ดทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผม ลูกค้ารับรถไปเนี่ยมันจะได้สะอาดนะครับมันจะได้ดูดีนะครับสมกับของใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปหน่อยนะครับ ผม ใครมีปัญหานะครับลมกลิ่นเสียงเข้ารถนะครับ หรือน้ำเข้ารถอย่าลืมนะครับ ผมคีรียางขอบประตูรถยนต์ชลบุรี เราแก้ปัญหาให้คุณได้ครับฝากติดตามด้วยครับ ผมสวัสดีครับ